ใจถึง พึ่งไม่ค่อยได้ สร้างปัญหาต่อ ก่อปัญหาใหม่ ต้องบอกว่าเลือกไปแล้วจะได้อะไร ยืนยันเรื่องความโปร่งใส แต่ไม่ให้ตรวจสอบ พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี 84,000 คือจำนวนเซลล์สมอง จุดแข็งคือหัว จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น ฉลาดพูด ตอนไม่พูดฉลาดกว่า นายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง เอะอะแต่งเพลงแต่งเพลงแต่งเพลงมึงไม่ออกอัลบั้มไปเลยนะ แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลงแก้ปัญหาตัวเองด้วยการทำเป็นโมโห ท่านผู้อาสามากู้ชาติ ท่านไม่ได้กู้แค่ชาติเดียว ท่านกู้มาหลายชาติแล้ว ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไป ไม่ลอกนโยบายใคร เลือก ก็ได้แค่ทำงานทำงานทำงาน แต่ถ้าเลือก จะได้ ทำใจทำใจทำใจ ตามด้วยรำคาญรำคาญรำคาญ เลือกชัชชาติก็ได้แค่ทำงานทำงานทำงาน แต่ถ้าเลือกลุงตู่จะได้ ทำใจทำใจทำใจ